สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในแอป Wallet of Satoshi นะครับเป็นกระเป๋านะครับที่เราสามารถถอนเหรียญออกมาได้นะครับเหรียญตรงนี้นะครับเราสามารถแลกเข้าแอป bitkub ได้นะครับแต่ตัวนี้จะมีค่าแก๊สเดี๋ยวจะอธิบาย คลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับลิงก์กระเป๋านะซึ่งตัวนี้นะครับจะมีแอปช่วยด้วยนะครับแอปตัวนี้นะครับ จะเป็นแอปสำหรับการหาเงินนะครับจะแลกเหรียญซาโตชินะครับจะมีอยู่2เหรียญในกระเป๋านี้นะเหรียญแรกนะครับจะเป็นเหรียญซาโตชินะครับแล้วก็เหรียญบิตคอยนั่นเองนะถ้าเพื่อนๆจะโอนทุกครั้งนะครับจะต้องมีค่าแก๊สนะครับเข้ามาด้วยนะมาดูกันนะครับสังเกตนะครับ ที่ตรงนี้นะครับก็จะมีเข้าสู่ระบบแล้วก็ลงทะเบียนนะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดเข้าสู่ระบบแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะให้เพื่อนๆนะครับกดคลิกเข้าไปนะครับหลังจากนั้นจะเจอแบบนี้นะให้เพื่อนๆนะครับทำการใส่สำหรับอีเมลเข้าไปนะครับสำหรับอีเมลที่เพื่อนๆจะทำการ ใช้เป็นกระเป๋าของเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆทำการกรอกเข้าไปได้เลยนะ หลังจากที่เพื่อนกรอกเรียบร้อยนะครับก็จะมีการตรวจสอบนะครับสำหรับอีเมลของเพื่อนๆนะครับจะเจอแบบนี้นะจะมีข้อความส่งเข้ามาทางอีเมลนะครับจะมีข้อความส่งเข้ามาทางอีเมลนะให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่อีเมลได้เลยนะครับกดไปที่ข้อความนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าเรากดไปแล้วจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้เราก็อยู่ในอีเมลเรียบร้อยนะครับ Your login word นะทุกคน ตัวนี้นะครับก็ให้เพื่อนนะครับใส่รหัสที่เป็นข้อความสีเหลืองเข้าไปได้เลยนะตรงเมนูแอปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับถ้าเพื่อนๆใส่แล้วจะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นให้เพื่อนกดไปที่แอปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันให้เพื่อนใส่ตรงไหนนะสำหรับใครที่กดเข้ามาถึงตอนนี้แล้วนะครับสังเกตนะครับจะมีการใส่ตรงนี้อยู่นะครับสำหรับการตรวจสอบนะครับคัดลอกข้อความนะครับที่เป็นกรอบสีเหลืองนะครับเป็นภาษาอังกฤษมานะครับทำการกดวางได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะหลังจากนั้นนะครับทำการกดตกลงนะครับสังเกตด้านขวามือบนสุดนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ทำการกดคลิกตกลงใส่ข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยนะครับสังเกตด้านขวามือก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับรูปคนสีเขียวๆนั่นเองแสดงว่าข้อมูลของเพื่อนๆนะครับสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้นะครับก็จะเป็นกระเป๋าของผมเองนะครับมีอยู่ที่517ซาโตชินะครับหรืออยู่ที่ประมาณ 0.15 ดอลลาร์ เกมที่ผมใช้เล่นนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะ เผื่อใครที่สนใจที่จะเอาไปเล่นนะครับ ก็ลองไปเล่นดูได้ แล้วก็ลิ้งกระเป๋านะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะทำการเปลี่ยนเหรียญซาโตชินะครับ เป็นเหรียญบิตคอยน์นะครับ สังเกตด้านขวามือบนสุดนะครับ ตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกเมนูตัวที่ 5 นะครับ สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ มาดูที่ตั้งค่ากันดีกว่านะครับทำการกดคลิกตั้งค่านะครับ สังเกตของเรานะครับ เราสามารถเลือกเป็น บิตคอยน์ได้นะทุกคน แล้วก็เหรียญซาโตชิแบบนี้ได้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูถ้าเป็นบิตคอยน์ล่ะนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง หรืออยู่ที่ประมาณ 0.15 บาท การโอนหรือการเติมแต่ละครั้งนะครับ สังเกตการส่งนะครับ นี่จะมีคำว่าสแกนอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีค่าแก๊สร่วมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่สามารถโอนออกจากกระเป๋าได้นะครับ จะมีขั้นต่ำอยู่นะสำหรับขั้นต่ำนะครับในการโอนนะครับเข้าบัญชี bitkub นะครับ จะอยู่ที่ 0.00015 ดอลลาร์นั่นเองนะทุกคนประมาณนี้แหละ BTC นั่นแหละนะครับ 0.0001 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันถ้าเป็น BTC นะฮะจะเป็นขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าเพื่อนๆจะโอนเข้ากระเป๋า bitkub นะ มาดูอัตราการแลกเปลี่ยนกันนะครับ ขั้นต่ำนะครับที่เพื่อนๆสามารถโอนออกจากกระเป๋าได้นะครับ รวมทั้งค่าแก๊สเรียบร้อยแล้วนะ 0.000 แล้วก็ 0 อีก 1 ตัว 15 นะครับ มีแค่นี้นะทุกคนประมาณนี้นี่แหละนะครับ ไม่งั้นก็ประมาณนี้นะ ผมไม่มั่นใจนะครับ นี่น่าจะประมาณนี้แหละ น่าจะขั้นต่ำอยู่ที่ 4 ดอลลาร์หรือเปล่านะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันประมาณนี้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะสำหรับการโอนเข้ากระเป๋า bitkub นะครับว่าขั้นต่ำจะเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลานานไหมนะครับเผื่อใครที่จะเอาไปเล่นเกมนะครับลองไปเล่นดูได้มีทั้งเกมแล้วก็กระเป๋าให้นะ เพื่อนๆนะครับลองเอาไปสมัครดูได้นะครับ ถอนเข้ากระเป๋าแล้วก็ค่อยโอนเข้า Bitkub หรือ Binance นะครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ